Tulsa King อี พี ที่ ห้า และ อี พี ที่ หก ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ PUG Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับซีรีส์ Tulsa King ซีซั่นหนึ่งก็มีทั้งหมด เก้า อี พี ด้วยกัน ในคลิปนี้ อี พี ที่ ห้า และ อี พี ที่ หก จะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลย เรื่องราวได้เริ่มในห้องพักของดไวท์ที่โรงแรมเมโย เขากำลังแต่งตัวใส่กางเกงหรู คาดเข็มขัดหนังจระเข้ สวมรองเท้าจระเข้มันวับ ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ผูกเนคไทสีดำ สุดท้ายสวมสูทสีดำทับ แล้วหิ้วกระเป๋าเดินออกจากห้องพัก ดไวท์ได้กลับมาที่นิวยอร์ก เขาได้เข้ามาในงานศพของโจน้องชายเขา ซึ่งภายในงานมันก็มีคนมาร่วมงานไม่น้อย โจแอนเมื่อหันมาเห็นดไวท์ก็ได้เข้ามากอดดไวท์โจแอนร้องไห้กับความสูญเสียในครั้งนี้ดไวท์ได้เข้ามาปลอบน้องสาวเขา ซึ่งดไวท์ก็ถามถึงทีน่าว่ามาไหม โจแอนพยักหน้าตอบว่ามาสิ ในตอนที่ดไวท์เดินตามโจแอนไปดูศพของโจร ทีน่าที่เป็นลูกสาวของดไวท์ก็เหลือบมาเห็นดไวท์ด้วยบังเอิญ ต่อมาภายในห้องตั้งศพดไวท์ก็เจอกับญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง พอทักทายกันแล้วดไวท์ก็มายืนข้างศพโจร โจแอนที่เห็นมันก็ทำให้ตัวเธอร้องไห้อีกครั้ง จึงขอตัวออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกดไวท์ก็บอกว่าเดี๋ยวตามไป ซึ่งดไวท์ก็ยืนไว้อาลัยให้กับศพโจรอยู่พักหนึ่ง โดยในตอนดไวท์เดินออกมาจากห้อง ในตอนนั้นทีน่าที่ยืนคุยกับแขกอยู่ก็หันมาสบตากับดไวท์ก่อนจะหันหน้ากลับดไวท์จึงเลี่ยงเดินออกไปข้างนอกแทน เมื่อดไวท์ออกมาข้างนอก โจแอนที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ก็บอกว่าทีน่าเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งนะ เรียนจบปริญญา และตอนนี้ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ส่วนเอโมลี่สามีของทีน่าก็เป็นผู้ชายที่ดีทำธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อ และก็รักทีน่ามากครับ บ้านของทีน่าเป็นคอนโดที่ใหญ่กว่าบ้านของดไวท์กับโจแอนที่เติบโตมาซะอีก ดไวท์จึงถามเกี่ยวกับหลานไป โจแอนก็บอกว่าเป็นฝาแฝดที่มีชื่อว่าโคดี้กับไลอัน ตอนนี้น่าจะอายุหกขวบได้แล้วกำลังน่ารัก ดไวท์จึงถามต่อว่าหลานรู้เรื่องเขาไหม แต่โจแอนก็เลี่ยงตอบและขอตัวกลับเข้าไปข้างใน ซึ่งดไวท์ก็จะกลับเข้าไปด้วย ตัดภาพมาที่เมืองทันซาตอนนี้ ไผก็หารือกับตำรวจท้องถิ่นสองคน เกี่ยวกับเรื่องการหากินข้ามถิ่น แล้วเด็กก็ถูกยึดของไป ซึ่งของที่ว่านั้นมันก็เป็นไนตรัสออกไซด์ ตอนนี้ยังไม่สามารถจับตัวได้ ด้านหัวหน้าเลยกดดันเขา ไผก็พยักหน้าให้ตำรวจสองคนหันไปมองวอทิปซึ่งนั่งอยู่บนบิ๊กไบค์ไม่ไกลนัก ไผถามไปว่าอยากร่วมมือด้วยไหม ตำรวจคนหนึ่งถามกลับว่าจะให้ทำอะไร ไผยื่นกระดาษจดทะเบียนรถให้ตำรวจ และบอกว่าเป็นทะเบียนรถคนหนึ่งที่พวกของไผกำลังตามหาอยู่ครับ ตัดกลับมาที่นิวยอร์ก ชิกกี้ก็โทรมาหาดไวท์ซึ่งชิกกี้ก็ไม่พอใจนักที่ตัวของดไวท์กลับมาที่นิวยอร์กโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อย แต่คนอื่นกลับรู้เรื่องและนำเรื่องนี้มาบอกเขาดไวท์บอกกลับว่าน้องชายเขาเสียชีวิตเลยกลับมาที่นิวยอร์ก ชิกกี้เลยบอกว่าพีทก็เปรียบเสมือนพี่น้องของดไวท์และตอนนี้พีทที่เป็นพ่อเขาก็อยู่ที่โรงพยาบาล เลยขอให้ดไวท์มาเยี่ยมพ่อเขาด้วยเพราะถึงยังไงน้องชายของดไวท์ก็ตายไปแล้ว แต่พีทยังมีชีวิตเมื่อพูดจบชิกกี้ก็วางสายไป ภาพตัดกลับมาที่เมืองทันซาตอนนี้ไทสันก็กำลังขับรถและจีบสาวทางโทรศัพท์ไปด้วยไม่นานนักตำรวจที่ตามมาก็ส่งสัญญาณให้ไทสันจอดรถซึ่งไทสันก็ยอมจอดตำรวจได้เข้ามาขอดูใบขับขี่กับคู่มือรถไทสันก็ส่งไปให้แต่ตำรวจก็ยังไม่พอใจเลยจับไทสันออกมานอกตัวรถและใส่กุญแจมือเอาไว้จากนั้นก็ทำการค้นรถซึ่งไทสันก็ร้องโวยวายว่าจะค้นรถก็ต้องมีหมายค้นแต่ตำรวจก็ไม่สนใจจนตำรวจเจอกับก้นบุหรี่เลยต้องพิสูจน์ว่าเป็นกัญชาไหมเมื่อถูกพาตัวมาโรงพักไทสันก็ขอโทรศัพท์โทรหาดไว้แต่ดไว้ก็ไม่รับเขาเลยฝากข้อความเอาไว้ซึ่งไทสันก็ถูกตำรวจนำไปขังไว้ในห้องขังก่อนครับ ตัดกลับมาที่นิวยอร์กวันนี้ก็เป็นการกินอาหารกันภายในครอบครัวดาไว้นั่งหัวโต๊ะโจแอนช่วยเตือนความจำให้กับดาไว้ว่าใครเป็นใครเมื่อเอโมรี่สามีของทีน่ามาถึงแล้วดาไว้บอกว่าเคยคุยด้วยทางโทรศัพท์แล้วมาครั้งหนึ่งจากนั้นดาไว้ก็ตอบว่าอย่างน้อยใจว่าเขามีโทรศัพท์ซึ่งเอโมรี่น่าจะโทรติดต่อเขามาสักหน่อยในตอนที่แต่งงานกับทีน่าทีน่าจึงสวนกลับว่าดาไว้ตั้งหากที่เป็นคนปิดกั้นไม่ยอมให้ใครติดต่อไปดาไว้ก็ยอมรับและรู้สึกผิดเขาพยายามทำให้ทีน่าหายโกรธเขาแต่กลับพลาดที่เริ่มต้นด้วยการต่อว่าเอเมรี่และพลาดเป็นครั้งที่สองเมื่อเดอะไวท์ชักชวนให้ทุกคนดื่มเพื่อลืมเรื่องราวในอดีตซึ่งทุกคนก็ดื่มยกเว้นทีน่าที่ไม่ดื่มครับก่อนจะขอตัวลุกออกไปจากโต๊ะซึ่งเอเมรี่ก็ลุกตามไปนั่นเลยหมายความว่าทีน่ายังไม่หายโกรธจากนั้นเดอะไวท์ก็มาที่โรงพยาบาลเพื่อมาเจอกับพีทพี่แกเจอกับกลุ่มพีทที่กำลังนั่งเล่นไพ่อยู่ตรงล็อบบี้ครับทุกคนทักทายเดอะไวท์เดอะไวท์ทักทายกลับยกเว้นตัวของวินส์ที่เล่นไพ่ไม่สนใจอะไรโดยในตอนที่หญิงสาวคนหนึ่งเกิดอาการจามดาไวท์ก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าไปให้ซึ่งมันก็ทำให้ตัวของวินส์ไม่พอใจที่ตัวของดาไวท์แสดงความเป็นสุภาพบุรุษต่อหน้าเขาจนทั้งสองคนเกือบจะลงไม้ลงมือกันแต่ชิกกี้ก็ได้เข้ามาห้ามไว้ดาไวท์ได้บอกว่าตั้งใจจะมาเยี่ยมและพูดคุยกับพีทแต่ตอนนี้พีทหลับอยู่ดาไวท์จึงได้ขอตัวกลับไป ตัดกลับไปด้านไทสันที่ยังติดอยู่ในห้องขังตอนนี้ก็รู้สึกปวดท้องเลยร้องขอตำรวจให้เปิดห้องขังไปห้องน้ำด้านตำรวจก็ต่อรองให้ไทสันบอกรหัสปลดล็อกโทรศัพท์ซะไทสันที่อยากไปห้องน้ำมากก็จำเป็นต้องบอกครับ ส่วนด้านสเตซี่ก็พาหมาที่เลี้ยงไว้มาวิ่งเล่นที่สวนสาธารณะสักพักดไว้ก็ติดต่อเข้ามาสเตซี่รับและถามกับดไว้ว่าอยากนัดเธอไปกินกาแฟหรอดไว้ตอบกลับว่าตอนนี้เขาอยู่นิวยอร์กน่ะสเตซี่เลยหาว่าดไว้หนีไปนิวยอร์กเพราะเกิดเรื่องที่งานเทศกาลดนตรีใช่ไหมดาไว้บอกว่าเขาเจอกับลูกแล้วแต่ลูกยังโกรธเขาอยู่ครับสเตซี่ให้กำลังใจกลับว่าอย่ายอมแพ้ก่อนจะบอกว่าแก๊งที่ดาไว้มีเรื่องด้วยมันมีอะไรมากกว่าที่คิดแต่ตอนนี้ไม่สามารถพูดทางโทรศัพท์ได้ไม่นานนักไทสันก็ติดต่อเข้ามาหาดาไว้ดาไว้เลยต้องวางสายสเตซี่เพื่อรับสายของไทสันก่อนครับแต่พอรับสัญญาณมันก็ขาดหายไปโดยคนที่ติดต่อมาก็คือไผ่ที่ใช้โทรศัพท์ของไทสันโทรมาครับพอไผ่รู้ว่าดาไว้รับก็กดวางและเป็นการยืนยันว่าเบอร์นี้เป็นของดาไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยในตอนที่ไผ่นั่งอยู่ด้านหลังรถตำรวจด้านหน้าคนขับก็หันมาบอกให้ไผ่คุมหัวโพธิซึ่งด้านโพธิก็ไม่รู้ว่าพวกมันจะเอาตัวเขาไปไหน ตัดมาที่โรงพักตำรวจก็ได้เข้ามาลองเรียกชื่อไทสัน เมื่อไทสันถูกปล่อยตัวออกมาเรียบร้อย ไทสันก็ถามหารถว่าอยู่ไหน ตำรวจตอบกลับว่าอยู่ที่คิงสตรีทครับ เมื่อไทสันทวงโทรศัพท์ตำรวจก็บอกว่าในใบรายการไม่มีโทรศัพท์และเงินระบุไว้ ก่อนจะเดินจากไปอย่างไม่สนใจไทสันแม้แต่น้อย ซึ่งมันก็ทำให้ตัวของไทสันเนี่ยโคตรจะงงครับเพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งบอกรหัสไปหยกๆแต่ตำรวจก็บอกว่าไม่มีสงันแต่เมื่อโดนปล่อยตัวออกมาแล้วไทสันก็รีบไป ส่วนด้านอมองก็ได้เข้ามาที่ฟาร์มม้า ในตอนนั้นพนักงานทำความสะอาดก็ทักว่าอมองไปเป็นนักเลงแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าอมองสงสัย เนื่องจากว่าพนักงานเห็นอมองตีกันในงานเทศกาลดนตรีครับ อมองจึงถามกลับว่าแล้วไง พนักงานสาวก็บอกว่าพวกนั้นเป็นแก๊งบิ๊กไบค์ที่มีชื่อว่าแบ็คแมคคาดัมซึ่งเป็นแก๊งนอกกฎหมาย มีหัวหน้าคอยดูแลอยู่ พวกนี้ขายแก๊สไนตรัส ซึ่งไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งด้วย นั่นเลยหมายความว่ามันจะฆ่าทุกคนที่เป็นเสี้ยนหนามอามองก็ไม่อยากเชื่อเพราะเขาผ่านเรื่องนี้มาเยอะ ก่อนจะเดินจากไปอามองก็ต้องชะงักเมื่อพนักงานสาวพูดว่าลองเข้า Google ดูสิ แล้วจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก ถ้ารู้แล้วบอกด้วยนะ นั่นเลยแปลว่าเรื่องที่เธอพูดเนี่ยต้องเป็นความจริงแน่นอน ตัดกลับไปที่โพธิเขาก็ถูกจับตัวมาให้กับวอทิฟซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งบิ๊กไบค์มันได้ใช้มีดจ่อและกรีดไปใส่โพธิซึ่งมันก็ทำให้โพธิเนี่ยโคตรกลัววอทิฟดูรายการโทรเข้าออกในมือถือของไทสันมันจึงถามกับโพธิไปว่าเกี่ยวอะไรกับไทสันด้วยโพธิตอบกลับว่าไทสันเป็นลูกน้องของดาไว้วอทิฟถามต่อว่าโพธิทำธุรกิจกับดาไว้ใช่ไหมโพธิตอบกลับว่าดาไว้มารีดไถเงินเขาวอทิฟก็บอกว่าดาไว้พลาดแล้วที่เขามายุ่งในถิ่นของมันครับโพธิจึงอาสาจะไปบอกเรื่องนี้กับดาไว้ พอตกค่ำตำรวจสองคนก็ขับรถคุมหัวของโพธิมาลงที่หน้าร้านของมิสเมื่อเอาผ้าคลุมออกตำรวจก็ได้พาโพธิเข้าไปข้างในร้านมิสที่กำลังคุยกับสาวอยู่ก็เดินมาเจอตำรวจตำรวจจึงถามไปว่าโพธิใช่พวกของมิสไหมมิสกวนตีนกลับว่าใช่หรือไม่ใช่แล้วทำไมตำรวจที่ไม่พอใจก็ได้บอกให้มิสพูดจาดีๆหน่อยครับมิสเลยบอกกับตำรวจว่าร้านเขาตั้งอยู่ในดินแดนเชโรกีซึ่งเป็นดินแดนของชนเผ่าพื้นเมืองที่ตำรวจไม่มีอำนาจในบริเวณนี้เพราะฉะนั้นรีบกลับไปซะตำรวจที่ได้ฟังก็ถึงกับอึ้งแดกครับจากนั้นตำรวจก็ปลดกุญแจมือให้กับโพธิก่อนไปตำรวจก็พูดทิ้งท้ายว่าแล้วเจอกันนะ ส่วนอมองเมื่อเปิด Google เช็คแก๊งบิ๊กไบค์ก็เจอว่าแก๊งนี้ก่อคดีมาหลายคดีแล้วซึ่งมีวอทิฟเป็นหัวหน้าแก๊งเคยก่อคดีฆ่าคนตายสามศพแต่กลับพ้นผิดไม่ติดคุกนั่นจึงทำให้อมองรู้สึกกังวลใจกับเรื่องนี้ ตัดกลับไปที่ดาไว้ก็ได้เข้ามาที่ร้านขายดอกไม้ของทีน่าครับทีน่าตอบกลับว่าคุณเข้าผิดร้านแล้วดาไว้ก็บอกว่าอยากมาคุยด้วยพอรู้ว่าลูกเกลียดพ่อทีน่าตอบกลับว่าใช่เธอเกลียดพ่อครับทีน่าถามกลับดาไว้ตรงๆว่าไปทำอะไรที่เมืองทันซาดาไว้บอกว่าเขาแก่แล้วจะหางานอะไรก็ได้แต่ทีน่าก็ตัดบทว่าพอกันแค่นี้เธอจะรีบกลับไปดูแลลูกเธอซึ่งดาไว้ก็ขอไปเยี่ยมหลานสักหน่อยได้ไหมและขอให้ทีน่าลืมเรื่องที่ผ่านมาได้แล้วแต่ทีน่าก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกครับจากนั้นทีน่าก็เปลี่ยนมาพูดเรื่องของอาโจนที่ตายไปแล้วดาไว้ถามว่าอยากให้คนที่ตายเป็นพ่อไหม ทีน่าก็จ้องหน้าดไวท์อยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบกลับว่าไม่ครับทีน่าได้เล่าต่อว่าอาโจนเคยจอดรถรอตั้งสามชั่วโมงเพื่อดูเธอออกเดทส่วนแม่ของเธอเคยให้ไข่มุกและอาโจแอนก็พาช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้แต่กับดไวท์เธอไม่มีอะไรให้จำเลยแม้แต่น้อยในตอนที่ดไวท์หายไปเธอกับแม่ไม่มีเงินติดตัวมีนิโก้ The Package ช่วยอยู่คนเดียวและได้เรียนรู้ว่า The Package แปลว่าอะไรซึ่งดไวท์ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรแต่ทีน่าไม่บอกดไวท์ก็อยากรู้จนหัวร้อนแต่ทีน่าก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีครับและให้ดไวท์สัญญาด้วยว่าจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น จากนั้นดไวท์ก็ได้มาที่โรงพยาบาลและเห็นว่าพีทกำลังนอนดูทีวีอยู่ครับดไวท์พยายามทำใจเย็นและเดินเข้าไปหาพีทในตอนนั้นดไวท์ถามหาชิกกี้และคนอื่นว่าไปไหนกันแล้วพีทบอกว่าพวกเขากลับไปที่คลับกันแล้วซึ่งดไวท์ก็พูดเรื่องที่ตัวเขาก่อนจะเข้าไปอยู่ในคุกว่ามีครอบครัวพี่น้องเพื่อนที่โคตรจะดีแต่พอเข้าไปอยู่ในคุกเมื่อกลับออกมาเขาก็ไม่มีใครเลยแม้แต่น้อยแม้แต่ลูกสาวก็ไม่ได้ปกป้องดูแลในงานแต่งลูกสาวก็ไม่มีเขาตอนนั้นที่ตัวเขาจะเข้าไปอยู่ในคุกพีทสัญญากับเขาว่าจะดูแลเมียและลูกเขาแต่ทำไมคนที่ดูแลกลับเป็นนิโก้ซะงั้นซึ่งพีทมันก็ไม่รู้ว่าดไวท์พูดเรื่องอะไรดไวท์เลยขู่ด้วยการบีบปากของพีทให้พีทบอกความจริงที่เขาอยากรู้เมื่อพีทไม่รู้เรื่องดไวท์เลยต้องไปหาคนที่รู้เรื่องนี้ดไวท์ที่ไม่ได้ข้อมูลจากพีทในตอนนี้ก็ยังโกรธอยู่เลยเข้ามาหลังคลับและเห็นว่าชิกกี้วินมาริโอและนิโก้กำลังเล่นไพ่กันซึ่งดไวท์ก็ได้เข้าไปลำหมัดใส่นิโก้ไม่ยั้งแน่นอนว่าสามคนที่เหลือก็ต่างพากันโคตรงงเมื่อเห็นดไวท์ลากนิโก้เอาหน้าไปนาบกับกาต้มน้ำร้อนชิกกี้พยายามลองเตือนสติของดไวท์เอาไว้แต่ตอนนี้มันก็ห้ามไม่อยู่แล้วโดยจากคำพูดและสีหน้าของทีน่าลูกสาวเขาเนี่ยที่ห้ามไม่ให้ตัวเขาทำอะไรนิโก้ย่อมหมายความว่านิโก้ต้องทำเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนดไวท์จึงลงโทษกับนิโก้อย่างไม่ปราณีพี่แกเอาเชือกรัดคอนิโก้ลากไปกับพื้นเมื่อนิโก้หมดสติดไวท์ก็ทิ้งนิโก้เอาไว้อย่างนั้นดไวท์ได้ใช้รองเท้าที่มีสันอันแหลมคมกระทืบไปบนใบหน้าของนิโก้แบบโคตรแรงเมื่อทุกอย่างจบดไวท์ก็พูดลอยๆแบบไม่เจาะจงว่าฝากเก็บกวาดด้วยแน่นอนว่าสามคนที่ประกอบไปด้วยชิกกี้วินและมาริโอก็ต่างตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ภาพตัดกลับมาที่เมืองทันซาในตอนเช้าที่เงียบสงบที่คอกม้าไม่ห่างจากโรงแรมเมโยมากนักซึ่งตาลุงที่เป็นเจ้าของคอกม้าก็เข้าไปถามกับพนักงานดูแลว่าเห็นเจ้าม้าแก่บ้างไหมซึ่งม้าตัวนั้นมันก็เป็นม้าสีขาวที่ชอบหนีออกมาเดินบนถนนเป็นประจำครับซึ่งตอนนี้มันก็วิ่งเหยาะๆไปตามถนนเช่นเดิม ตัดมาที่ร้านอาหารตอนนี้สเตซี่กับหัวหน้า เอ ที เอฟ ที่มีชื่อว่าเฮนดิกก็นัดกับโรซี่มาเจอกันที่ร้านสเตซี่ก็บ่นเมื่อเห็นโรซี่มาช้าโรซี่ก็บอกว่ากว่าจะหลบออกมาได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนักโรซี่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งวอร์ทิฟว่านอกจากเรื่องแก๊สไนตรัสที่ทำเงินให้กับมันแล้วตอนนี้แก๊งที่ว่านั้นก็กำลังมีปัญหากับแก๊งอื่นด้วยซึ่งมีชาวอิตาลีเป็นหัวหน้ามาจากนิวยอร์กแน่นอนว่าสเตซี่รู้ดีว่าเป็นใครแต่เฮนดิกกลับสนใจและถามกับโรซี่ว่ารู้ชื่อไหม โรซี่ก็บอกว่าไพแฟนเก่าของเธอเนี่ยได้ข้อมูลมาว่ามันมีชื่อว่าดไวโดยข้อมูลที่ได้มาก็รู้ว่าตัวของดไวได้ไปข่มขู่ร้านขายกัญชาด้วยแน่นอนว่าเฮนดริกสนใจมากกว่าเดิมและอ้างว่าดไวเป็นคนที่ เอฟ บี ไอ เนี่ยพูดถึงอยู่ครับดไวเป็นหัวหน้ามาเฟียที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกและควรแจ้งเรื่องนี้ให้กับ เอฟ บี ไอ รู้เมื่อพนักงานมาเสิร์ฟเครื่องดื่มเฮนดริกก็ได้ขอตัวไปห้องน้ำสเตซี่ได้คุยกับโรซี่ว่าให้ไปสืบข้อมูลของวอทิฟไม่ใช่ไปสืบข้อมูลของดไวสเตซี่ได้บอกกับโรซี่ไปคุยกับไพแฟนเก่าว่าให้ไปเกี่ยวกับวอทิฟให้ถอนตัวออกไปจากเรื่องที่บาดหมางกับดไว้แล้วให้ไปสืบเรื่องการเงินธุรกิจบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของวอทิฟเพื่อเป็นหลักฐานในการยื่นให้กับ เอ ที เอฟ ภาพตัดมาที่ชิกกี้เขาไม่พอใจที่ดไว้ฆ่านิโก้จึงตอบว่าดไว้ให้พีทรับรู้และบอกว่าดไว้ไม่เกรงใจเขาและพีทเลยแม้แต่น้อยด้านพีทก็เตือนว่าดไว้เป็นพ่อทูนหัวของชิกกี้นะพีทถามไปว่ามีใครรู้เรื่องระหว่างนิโก้กับดไว้หรือเรื่องนิโก้กับทีน่าบ้างพอดไว้โมโหมากตอนที่มาเจอเขาที่โรงพยาบาลก่อนที่จะไปฆ่านิโก้กูดดี้ก็บอกว่าที่ปรึกษาของพีทให้ความเห็นว่าถ้าพวกเขารู้เรื่องก็คงกันให้นิโก้ออกไปก่อนแล้วแต่ไม่รู้จริงๆว่านิโก้กับดไว้มีเรื่องอะไรกันชิกกี้ถามกับพอว่าจะเอายังไงต่อเรื่องนี้ด้านวินส์ก็บอกว่าให้จัดการกับดไว้ซะซึ่งชิกกี้ก็เห็นด้วยและได้บอกให้จัดการกับทีน่าไปด้วยเลยพีทที่ไม่พอใจก็ได้ตบไปใส่หน้าชิกกี้และได้บอกว่าทีน่าไม่มีความผิดสุดท้ายชิกกี้ก็บ่นว่าต้องทนกับการกระทำของดไว้ไปอีกนานแค่ไหนพีทตอบกลับไปว่าถ้าชิกกี้ทำตัวได้ครึ่งหนึ่งของดไว้ก็คงไม่ยุ่งยากขนาดนี้ตัดกลับไปที่ดไว้ก็ได้มาหาทีน่าที่ร้านซึ่งทีน่าก็คิดว่าดไว้ได้กลับไปยังเมืองทันซาแล้วเมื่อทีน่าเห็นมือของดไว้ได้รับบาดเจ็บจึงรู้ว่าดไว้ไปทำอะไรมาดไว้ก็ยอมรับว่านิโก้ตายแล้วเนื่องจากนิโก้ข้ามเส้นทำให้ทีน่าต้องมีบาดแผลไปตลอดชีวิตมันเลยต้องเจอกับแบบนี้ก็ถือว่าถูกแล้วแต่ทีน่าไม่พอใจที่ดไว้ไปฆ่าคนเหมือนกับผักปลาครับดไว้ตอบกลับว่ามันเป็นการแก้แค้นที่สมเหตุสมผลแล้วแต่ทีน่าแย้งกลับว่าทุกที่ที่ดไว้ไปมักมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นเสมอและตอนนี้ดไว้กำลังทำลายชีวิตของเธออีกแล้วพวกนั้นจะต้องเอาคืนเธอแน่นอนดไว้ตอบกลับว่าพีทไม่เอาคืนทีน่าหรอกแต่จะมาตามล่าเขาทีน่าที่ได้ยินก็ถอนหายใจเพราะว่าตัวของดไว้เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปก่อนจะเมินหน้าหนีซึ่งตัวของดไว้ก็เดินออกจากร้านไปเงียบๆครับ ต่อมาไทสันก็มารอรับดไว้อยู่ที่หน้าสนามบินดไว้เมื่อเจอหน้าไทสันแล้วก็ตอบว่าไทสันไปที่ไม่สามารถโทรติดต่อได้ไทสันตอบกลับว่าเรื่องมันยาวน่ะเพราะว่าเขาโดนตำรวจจับและโดนยึดโทรศัพท์เอาไว้เลยไม่สามารถติดต่อดไว้ได้ซึ่งในนั้นมันก็มีทั้งข้อมูลเบอร์โทรอีกทั้งยังมีภาพถ่ายกันหลายๆคนอยู่ด้วยแม้ว่าเขาจะใส่รหัสผ่านไว้แต่ตำรวจก็สามารถแฮกได้ครับจากนั้นดไว้ก็มาหาโพธิที่ร้านแต่ปรากฏว่าร้านปิดและไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่น้อยพอโทรไปก็ไม่รับดไว้จึงถามต่อว่าในตอนคุยกับตำรวจเนี่ยตำรวจได้ซักถามถึงตัวเขาไหมไทสันตอบกลับว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยดไว้จึงถามต่อว่าในโทรศัพท์มีชื่อของโพธิไหมซึ่งมันก็มีครับดไว้เลยคิดว่าตำรวจน่าจะไปหาโพธิแล้ว ตัดภาพมาที่สำนักงาน เอ ที เอฟ เฮนดิกได้เปิดดูภาพใบหน้าของดไวท์และได้นำข้อมูลมาให้สเตซี่นั่งดูด้วย เพื่อยืนยันว่าคนนี้แหละเป็นหัวหน้าแก๊งที่เพิ่งออกมาจากคุก สเตซี่บอกต่อว่าเธอจำหน้าของดไวท์ได้ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปยุ่งกับ เอฟ บี ไอ เฮนดิกก็บอกว่าเราต้องแจ้งให้กับ เอฟ บี ไอ รู้ เพราะมันเป็นจรรยาบรรณในการทำงานร่วมกัน ด้านสเตซี่พยายามบอกกับเฮนดิกว่าจะเอาผลงานการสืบสวนที่ เอ ที เอฟ หามาทั้งหมดให้กับ เอฟ บี ไอ ใช่ไหม ไม่กลัวพวกนั้นทำพังหรอ แน่นอนว่าเฮนดิกก็สงสัยในความคิดของสเตซี่ไม่น้อย แต่สุดท้ายเฮนดิกก็ติดต่อไปหา เอฟ บี ไอ ตัดกลับมาที่อมองตอนนี้เขาก็กำลังฝึกม้า ไม่นานนักมาร์กาเร็ตก็เข้ามาถามกับอมอง ว่าคนของอมองที่มีชื่อว่าดไว้อยากเจรจากับวอทิปไหม มาร์กาเร็ตบอกว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถเจรจาได้ และอาจจะมีการสูญเสียตามมาครับอมองก็รับปากว่าจะบอกเรื่องนี้กับดไว้ มาร์กาเร็ตถามต่อว่าอมองไปรู้จักกับดไว้ได้ยังไงอมองก็บอกว่าเจอกันแค่บังเอิญไม่ได้ตั้งใจน่ะ ตัดกลับไปด้านทีน่าในตอนที่กำลังล้างจานอยู่ในบ้านนั้น เมื่อมีคนโทรมาก็รับแต่ปลายสายมันกลับไม่พูดเลยแม้แต่น้อย หลังจากทีน่าวางสายไปแล้วเอโมลี่ก็ได้เข้ามาถามว่าใครน่ะทีน่าบอกว่าไม่รู้และอาจจะเป็นเซลล์ขายของก็ได้ครับ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทีน่าก็รู้สึกแปลกไม่น้อย ตัดมาที่บาร์เบสทูบัคของมิสที่ยังมีลูกค้าไม่มากนัก เมื่อเดอะไวท์เดินเข้ามามิสก็ทักว่าไปนิวยอร์กสนุกไหม แต่พอนึกได้ว่าเดอะไวท์เป็นงานศพของน้องชายเนี่ย เขาก็ได้ขอโทษไป จากนั้นเดอะไวท์ก็ทักทายพ่อของมิส ระหว่างการพูดคุยมิสก็บอกว่าโพธิถูกพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์จับไปข่มขู่นิดหน่อย แต่ไม่เป็นอะไรมากนักเดอะไวท์บอกว่าเขาพยายามติดต่อกับโพธิแล้ว แต่ติดต่อไม่ได้ และในตอนไปที่ร้านร้านก็ปิดด้วยเดอะไวท์ได้บอกต่อว่าพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์ติดต่อมาว่าอยากเจรจาในงานนี้ มิสก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีครับตัดกลับมาที่บ้านของทีน่า ในตอนทีน่ากำลังดูทีวีอยู่นั้น ดาไวก็โทรเข้ามาเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าไหม ทีน่าก็บอกว่าตอนนี้โอเคครับ และได้บอกไปว่ามีคนโทรมาแต่ไม่พูดแล้ววางสายไป น่าจะไม่มีอะไรมั้ง ด้านดาไวเลยจะส่งคนมาดูแล ทีน่าก็บอกว่าไม่เป็นไร เนื่องจากว่ามีเอโมลี่ดูแลอยู่แล้ว โดยตอนประมาณตีสามดาไวก็ติดต่อไปหากูดดี้ ดาไวก็สอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น ว่ากูดดี้อยากบอกอะไรกับเขาไหม กูดดี้บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไร เมื่อถามกลับว่าจะพูดกับหัวหน้าใหญ่อย่างพีทไหมดาไวก็ยืนยันว่าจะพูดกับกูดดี้ครับ กูดดี้จึงถามไปว่าต้องการให้เขาทำอะไร ซึ่งดาไวก็บอกว่าอยากให้กูดดี้จองเที่ยวบินให้กับเขารุ่งเช้าที่ลานโบลิ่ง สเตซี่ก็นั่งรอดาไวซึ่งสเตซี่ก็อยากรู้ว่าดาไวมาที่เมืองทันซาทำไมครับ ดาไวจึงถามกลับว่าทำไมมาถามเขาเรื่องนี้ สเตซี่ก็บอกว่าอย่างแรกมีคนตามฆ่าดาไวอย่างที่สองเรื่องแก๊สไนตรัส และอย่างที่สามคือเรื่องข่มขู่คนขายกัญชาครับ ดาไวที่ได้ยินก็ได้บอกให้สเตซี่ใจเย็น สเตซี่เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ เอฟ บี ไอ พอเขาดักฟังโทรศัพท์ที่ดาไวโทรพูดกับนิโก้เรื่องลูกสาวของดาไวซึ่งดาไวที่ได้ฟังก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องครับ แต่พอสเตซี่ถามเรื่องบาดแผลที่มือของดาไว ดาไวก็ตีสีหน้าไม่ถูกสเตซี่เลยบอกให้ดาไววางมือซะนะถ้าคิดจะทำอะไรโดยเฉพาะเรื่องวอทิปเพราะเธอไม่อยากให้ เอฟ บี ไอ ขุดคุยเจอประวัติของเธอกับดาไวที่ไปมีอะไรกันเพราะไม่เช่นนั้นมันจะกระทบกับงานเธอแน่นอนรวมไปถึงเรื่องเงินบำนาญที่ตัวของเธอจะได้รับแต่ดาไวก็ตีหน้าเซอร์และบอกกลับไปว่าการเข้าสังคมแบบนั้นใครๆก็ยอมรับสเตซี่แย้งกลับว่าสำนักงาน เอ ที เอฟ ซึ่งขึ้นตรงกับรัฐบาลกลางไม่ยอมรับและมันอาจทำให้เธอโดนไล่ออกได้ดาไวจึงถามกลับไปตรงๆว่าอยากให้เขาอยู่หรือไปล่ะแต่สเตซี่ไม่ตอบดาไวจึงสรุปว่าอยากให้อยู่ครับก่อนจะเดินออกไปแบบไม่มีอะไรต้องเดือดร้อน ต่อมาลูอิสเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็ได้มาที่บ้านของโพธิลูอิสก็ยืนยันตัวตนกับโพธิว่าเป็น เอฟ บี ไอ และต้องการมาสอบถามข้อมูลของดไวท์แมนเฟดี้จากนั้น เอฟ บี ไอ ก็ได้มาที่ร้านของโพธิปรากฏว่าร้านถูกเจ้าหน้าที่รื้อค้นจนไม่เหลือชิ้นดีแม้แต่น้อยหลังจากการรื้อค้นปรากฏว่าตอนนี้ของเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วและเมื่อเจอตู้เซฟก็รีบเข้าไปเช็คตัดภาพมาที่นิวยอร์กชิกกี้ก็ไม่พอใจเมื่อรู้ว่าดไวเรียกกูดี้ไปหาที่เมืองทันซาเพื่อพูดเรื่องที่ตนอยากรู้ซึ่งน่าจะพูดกันตั้งแต่ก่อนจะฆ่านิโก้แล้วด้านกูดี้ก็ยืนยันว่าเขาต้องไปเจอกับดไวพีทได้บอกว่าไปดูว่าดไวทำอะไรก็คงจะไม่เสียหายมากนักซึ่งกูดี้ก็เห็นด้วยกับพีทแต่ชิกกี้กลับแย้งว่าถ้าเป็นกับดักล่ะแต่พีทก็คิดว่าดไวคงไม่ทำเช่นนั้นชิกกี้บอกว่าไม่แน่นะเพราะว่าตอนนี้ดไวเป็นบ้าไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วพีทก็ให้กูดี้ไปครับ ภาพตัดมาที่เมืองทันซาตอนนี้วอทิปกับดไวก็กำลังเจรจากันโดยมีมิสกับไพร่วมอยู่ด้วยซึ่งบอกวอทิปมันก็ไล่ยาวว่าชายคนหนึ่งได้สร้างธุรกิจขึ้นมาในถิ่นของตัวเองซึ่งกว่าธุรกิจจะเติบโตสำเร็จใช้เวลาโคตรนานแต่อยู่ๆก็มีใครไม่รู้แอบเข้ามาคาบธุรกิจเขาไปซะงั้นและถ้าชายคนนั้นเป็นดไวดไวจะทำยังไงดไวตอบกลับว่าทันซาไม่ใช่ดินแดนของวอทิปวอทิปไม่ใช่คนพื้นที่และตัวเขาก็ไม่ใช่คนพื้นที่เช่นกันวอทิปมันก็บอกว่าธุรกิจนี้มันทำอยู่ก่อนหน้าแล้วดไวมาใหม่ต้องมาขอจากมันจะได้ไม่มีปัญหาต่อกันดาไว้ตอบกลับว่าเรื่องแก๊สไนตรัสเขาจะไม่ยุ่งอีกต่อไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เขามีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจมากกว่าจากนั้นดาไว้กับมิสก็เดินออกไปเหมือนกับว่าการเจรจาในครั้งนี้ได้เสร็จสิ้นแล้วและตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวของวอทิปว่าจะยอมสงบศึกไหม ต่อมาแก๊งของดาไว้ยกเว้นโพธิก็มาฉลองกันที่ร้านเบสทูบัคที่การเจรจาในครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดีครับด้านอมองถามว่าจะทำยังไงกับวอทิปดาไว้บอกว่าทำอะไรไม่ได้เพราะพวกของมันเยอะด้านไทสันก็ออกความเห็นว่าให้อัดแก๊สไนตรัสใส่ลูกโป่งที่เป็นตัวการ์ตูนเพื่อเป็นกลุ่มลูกค้าไม่นานนักโพธิก็ได้เข้ามาและได้บอกว่าเจอกับพวก เอฟ บี ไอ ที่ได้เข้ามาสอบสวนเรื่องของดาไว้พวกมันเจอตู้เซฟและเอาเงินออกไปเกลี้ยงครับดาไว้ที่รู้จึงให้มิสค้นตู้ของโพธิเพราะกลัวว่า เอฟ บี ไอ จะติดเครื่องดักฟังมาด้วยแต่เมื่อค้นแล้วมันก็ไม่มีครับด้านโพธิตอบว่าดาไว้ที่คิดว่าตัวเขาไม่จริงใจโพธิได้บอกกับ เอฟ บี ไอ ว่าเขากับดาไว้เป็นแค่หุ้นส่วนกันเขาเรียกถูกปล่อยตัวจากนั้นดาไว้ก็ส่งสัญญาณให้กับมิสจากนั้นไม่นานนักมิสก็หิ้วกระเป๋าสองใบมาวางตรงหน้าของโพธิซึ่งโพธิก็สงสัยว่ามันคืออะไรดาไว้ก็บอกว่าเขามีลางสังหรณ์น่ะและกลัวว่าจะสูญเสียเงินและสินค้าจึงชิงเอาออกมาก่อนครับแน่นอนว่าโพธิโคตรดีใจกับเรื่องนี้ก่อนจะได้ขอกินข้าวด้วย เช้าวันต่อมาดไว้ก็มานั่งกินกาแฟที่ร้านประจำแต่วันนี้แปลกที่ไม่เห็นม้าสีขาววิ่งตามปกติพอคุยกับพนักงานสาวที่มีชื่อว่าสเปนเซอร์ก็ได้บอกว่าม้าตัวที่ว่านั้นกำลังถูกวางยาเพราะเจ้าของเสียค่าปรับไม่ไหวแล้วเมื่อเดไวกับสเปนเซอร์รู้จักกันแล้วสเปนเซอร์ก็บอกว่ากำลังจะออกไปหางานใหม่เดไวก็คิดอยู่ครู่หนึ่งและถามกับสเปนเซอร์ว่าชอบม้าไหมเมื่อเดไวรู้ว่าสเปนเซอร์ชอบม้าก็ให้สเปนเซอร์พาไปยังคอกม้าสีขาวที่ว่านั้นเดไวต้องการซื้อม้าสีขาวเจ้าของบอกว่ามันกำลังโดนจัดการน่ะแต่เมื่อได้ข้อสรุปว่าจะซื้อเจ้าของม้าก็บอกว่าต้องเสียเงินค่าจัดการด้วยนะถึงมันจะเป็นม้าแก่แต่มันก็เป็นม้าที่ดีแต่ดื้อหน่อยพอมันชอบหนีไปเที่ยวดไว้จึงจ่ายเงินสามร้อยเพื่อซื้อม้าตัวที่ว่านั้นหลังจากรับม้าไปแล้วก็มีสเปนเซอร์คอยดูแลครับไม่นานนักสเตซี่ก็ติดต่อมาและขอให้ดไว้ช่วยเรื่องของวอทิฟโดยทำเป็นลูกค้าที่อยากได้อาวุธจากวอทิฟซึ่งสเตซี่ต้องการหลักฐานในการจับตัวของวอทิฟแต่ดไว้ไม่เอาด้วย ภาพตัดมาที่ร้านของวอทิฟก็กำลังวางแผนให้ไพจัดการกับดไว้โดยให้ไพใช้ลูกซองจัดการกับมันได้เลยไม่นานนักโรซี่ก็เข้ามาแล้วถามเรื่องการเจรจากับดไว้วอทิฟบอกว่าเขาแค่พูดให้ดไว้รับฟังน่ะโรซี่เลยเตือนไปว่าดไว้เป็นมาเฟียมาจากนิวยอร์กน่าจะเป็นคนที่อันตรายมากวอทิฟที่ไม่พอใจก็บอกกับไพว่าให้ดูแลโรซี่ให้มากกว่านี้หน่อยนะ ตัดมาที่ฟาร์มม้ามาร์กาเร็ตก็เห็นอามองจูงม้าสีขาวเดินเข้ามาโดยมีสเปนเซอร์เดินตามมาด้วยมาร์กาเร็ตได้บอกกับดไว้ว่าที่ฟาร์มเธอเนี่ยไม่ใช่สถานที่รับเลี้ยงม้าแก่นะดไว้ก็บอกว่าสงสารมันน่ะเพราะมันกำลังถูกเอาไปทำไส้กรอกแล้วโดยงานนี้เขาจะไม่รบกวนคนของมาร์กาเร็ตเพราะจะให้สเปนเซอร์มาดูแลเรื่องนี้มาร์กาเร็ตได้บอกกับดไว้ว่าให้เวลาหนึ่งอาทิตย์สำหรับม้าแก่ตัวสีขาวตัวนี้ครับจากนั้นก็หันมาถามเรื่องรถที่โดนเผาไปครับดไว้ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวน ตัดภาพมาที่ร้านเบทูบักเดไวก็ได้ขอมาเป็นหุ้นส่วนร้านโดยบอกกับมิสว่าเขาเคยทำร้านที่ขับที่นิวยอร์กมาแล้วแค่เพิ่มดนตรีสดมีนักเต้นสาวนิดหน่อยส่วนเรื่องอาหารที่นี่ดีอยู่แล้วโดยบอกให้มิสค่อยๆคิดไม่ต้องรีบตอบครับตัดภาพมาที่นิวยอร์กเอโมลี่ก็ขับรถมาจอดหน้าตึกเพื่อจอดรถให้ทีน่าพาลูกสองคนลงจากรถหลังจากเอโมลี่จอดรถเสร็จแล้วลงจากรถมันก็มีคนเข้ามาทำร้ายจนเอโมลี่เนี่ยถึงกับสลบครับตัดกันมาที่ร้านเบทูบักมิดก็กำลังจะปิดร้านในตอนนั้นก็มีคนยิงปืนเข้ามาแต่โชคดีที่ไม่ถูกตัวของมิสจากนั้นดไว้กับมิสก็ได้ออกมาข้างร้านและเห็นว่ามือปืนได้ใช้ปืนลูกซองยิงอยู่ข้างรถทั้งสองคนจึงยิงตอบโต้กลับซึ่งกระสุนก็ถูกตัวของมันจนแน่นิ่งไปเมื่อทั้งสองคนเข้ามาเช็คปรากฏว่าคนที่ยิงเนี่ยก็คือไผ่ซึ่งเป็นคนของวอทิฟหลังจากจัดการกับมือปืนได้แล้วมิสก็ตัดสินใจยอมเป็นหุ้นส่วนกับดไว้ก่อนที่เรื่องราวใน อี พี ที่ห้าและหกจะจบลงแค่นี้นะครับเรียกได้ว่าเรื่องราวเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็น อี พี เจ็ด แปด เก้า ก็จะจบซีซั่นหนึ่งกันแล้วสำหรับคนไหนที่อยากติดตามต่อก็กดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ